ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมวิสิษฐ์เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า พระราชบัญญัติโอนงบประมาณ รายจ่ายพศ ต้องถือว่าเป็นพระราชบัญญัติ ฉบับแรกๆนะครับที่มีการโอนงบประมาณลักษณะนี้ ในกรรมาธิการนะครับต้องเรียนท่านสมาชิกนะครับได้รับทราบนะครับว่า กรรมาธิการเองนะครับ พยายามจะ สอบถามถึงอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการที่สภาแห่งนี้ได้มอบหมายไปว่า กรรมาธิการเรานั้น จะทำ หน้าที่ได้ขนาดไหน แต่ปรากฏเชื่อไหมครับว่า ด้วย เป็นเรื่องใหม่ ที่ประชุมก็ ไม่สามารถหาข้อยุติได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องตัวเลข แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับ ในกรรมาธิการก็พยายามบอกว่าเราสามารถปรับลดได้ไหมเราไม่เพิ่มครับเพราะว่า ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วนะครับเราไม่สามารถเพิ่มงบประมาณได้จะได้เฉพาะตัด แต่ปรากฏว่า ในชั้นรับหลักการคือวาระที่หนึ่งนั้น เรารับหลักการไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเลขนะครับในมาตราสี่ก็คือแปด แปด สี่ ห้า ทั้งหมดเนี่ยนะครับแม้แต่หนึ่งสตังค์ กรรมาธิการก็แตะต้องไม่ได้เลย เพราะเรารับหลักการไปแล้ว ประเด็นต่อมาครับ ก็สอบถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อได้ ก็มีหลายท่านนะครับโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับซึ่งท่านเป็นขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านท่านเป็นกรรมาธิการด้วย ท่านก็ได้ แสดงความห่วงใยนะครับว่าถ้ากรรมาธิการเราแตะต้อง ก็ต้องไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะไม่ให้อำนาจเราในการตัดลดเพิ่ม สิ่งเหล่านี้นะครับ กรรมาธิการ นะครับทั้งหมดและโดยเฉพาะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยต้องยอมรับว่าทำงานด้วยความยากลำบาก นั่งดูอย่างเดียวครับ ตัดก็ไม่ได้เพิ่มก็ไม่ได้โยกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง เพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็จำเป็น นะครับเป็นตัวเลขที่ออกมา โดยแม้แต่เสียงข้างมากเองนะครับกรรมาธิการ นะครับไม่มีการลงมติ เพราะอะไรครับเพราะทุกท่านเองนะครับก็ตระหนักนะครับว่าถ้าดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดไปนะครับ ก็จะเสี่ยง ต่อมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ห้ามสมาชิกรัฐสภา นะครับเข้าไปเกี่ยวข้องหรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องงบประมาณไม่ว่าทางตรงทางอ้อม อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ยากเย็นนะครับ ต่อมาครับ งบประมาณโอนครั้งนี้นะครับ แปดหมื่นแปดพัน นะครับตัวเลขกลมๆ จะแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งนั้นตัดมาจาก งบที่ในปีหกสาม สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับ เพื่อเอาไปชำระหนี้และดอกเบี้ยของประเทศ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน สามารถตัดคืนมาได้ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ อันนั้น ก็พอยอมรับได้ สำนักหนี้นะครับก็ได้ ชี้แจงนะครับว่าก็เป็นการบริหารหนี้ต่อไป ก็คือแทนที่จะเอาเงิน ห้าหมื่น กว่าล้านนะหรือว่า สามหมื่นห้าพัน ที่เหลือเนี่ยไปชำระหนี้ให้ประเทศได้ดอกเบี้ย ก็ไปบริหารก็คือพูดภาษานะครับในการเงินก็คือขอไปยืดหนี้ก่อน อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะไปบริหาร อีกก้อนหนึ่งครับจาก แปดหมื่นแปดพัน เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้าน ซึ่งหน่วยงานรับงบประมาณของรัฐแต่ละที่นะก็คือกระทรวงกรมต่างๆเนี่ยครับหรือว่าในกลุ่มจังหวัด ที่ตัดคืนมาให้ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ พี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากไวรัสโคโรนาโควิด เรายอมรับครับว่าเรามีความตระหนก พี่น้องตื่นกลัว นะครับว่าภัยนะครับซึ่งเป็นโรค ซึ่งเราไม่รู้จัก แล้วก็สร้างความ เสียหายนะครับทั้งชีวิตร่างกายเรื่องเศรษฐกิจ แต่ ทุกคนเห็นการต้องกันนะครับตอนนั้นถ้าท่านสมาชิกคงจำได้นะครับว่า ทุกคนเห็นกันครับว่ารัฐบาล โดยเฉพาะสภาแห่งนี้ครับ จะต้องช่วยกันหาเม็ดเงินงบประมาณที่ เราได้ตั้งไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ตอนนั้นไม่เกิดโควิดครับ เมื่อมันเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้เราทำยังไงครับ พี่น้องประชาชนแล้วเราก็เรียกร้องว่าเราต้องหาเม็ดเงินนะครับในงบประมาณที่ไม่จำเป็น นะครับหรือว่ายังสามารถชะลอไปได้ นะครับเพื่อเอาเม็ดเงินเหล่านั้นกลับมาซับน้ำตาให้พี่น้องประชาชน หลังจากภัยโควิดมาถึง วันนั้นนะครับ เราพูดถึงเรื่องอะไรครับ งบประมาณเรื่องอบรมสัมมนา งบดูงานต่างประเทศตัดได้ต้องตัดให้หมด งบสัมมนาไม่จำเป็นต้องตัด บางครั้งเราพูดถึงนะครับว่า งบอาคารสถานที่ที่ยังไม่จำเป็นรอได้เราก็ต้องรอ โดยเฉพาะครับวันนั้นมีการพูดถึงครับ งบการซื้ออาวุธ ของกองทัพ ทั้งสามกองทัพนะครับ ทั้งกองบัญชาการทหารสูงสุด เราหวังว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ จำเป็นไหมครับ กองทัพบอกจำเป็น แต่ถามว่า เราชะลอได้ไหม ภัยโควิดที่เราเจอขณะนี้พี่น้องประชาชน ตื่นกลัวขณะนี้ กับภัยสงครามนะครับอาวุธตาม นะครับ เงื่อนเวลาที่ กองทัพจะต้องพัฒนาอาวุธนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็นครับ แต่สิ่งไหนจำเป็นกว่า วันนั้นเราอยากเห็น แต่ปรากฏนะครับว่า ในกรรมาธิการที่เชิญหน่วยงานรับงบประมาณที่มาชี้แจงและให้ข้อมูล ห้าหมื่นสามพัน ล้านครับที่ผมกล่าวไปแต่ต้นก้อนนี้ งบอบรมสัมมนา น้อยมากครับที่ตัดคืนมา ยึดถือนะครับสอบถามก็ ให้มาตามมติคณะรัฐมนตรีคือไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า ในหน่วยงานรับงบประมาณนั้นยังมีงบอบรมสัมมนาอยู่อีกเยอะครับ ตัดมาแค่นิดหน่อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมขอชี้แจงในที่ประชุมนะครับถ้าท่านสมาชิกไม่ได้เปิดดูนะครับ งบประมาณ กระทรวงใหญ่ๆ เอาว่ากระทรวงที่มีอำนาจมีบารมีมีนะครับที่สามารถ นี่ได้ งบอบรมสัมมนางบดูงานก็ยังคงอยู่ครับเป็นส่วนมาก ทีนี้ต่อมาครับ ตามมติครม.เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ แล้วท่านออกนะครับว่า ถ้าจัดซื้อจัดจ้างไม่ทำ ภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาต้องคืน ผมว่ามติครม.ที่ออกไปครั้งนี้นะครับเป็นข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรงของ คณะรัฐมนตรี ที่ไม่ดูให้รอบคอบ มติครม.ดังกล่าวนี้นะครับ ท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายมาและผมคิดว่าจากนี้ไปสมาชิกหลายท่านก็จะอภิปรายได้เห็นข้อเดือดร้อน ข้อบกพร่อง นะครับที่มติครม.ครม.เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเนี่ย จะสร้างปัญหาอย่าง มากใหญ่หลวง ยกตัวอย่างครับ ประมาณวงการศึกษา สามพัน กว่าล้าน ท่านสมาชิกหลายท่านได้อธิบายแล้วครับ สามพัน กว่าล้านนี้ หน่วยงานจำเป็นต้องคืนมาเพราะมติครม.มาจากไหนครับ โรงเรียน สิ่งก่อสร้าง ตามชนบททุกแห่งครับและไม่ใช่แห่งเดียวนะครับเกือบทั่วทุกประเทศไอ้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ พี่น้องประชาชนที่รอนะครับความเดือดร้อน กว่าจะได้รับงบประมาณเหล่านี้นะครับ ต้องดิ้นรนมาไม่ทราบจะกี่ปี แต่หน่วยงานนะครับก็ต้องตัดมาให้ หน่วยงานที่มาชี้แจงนะครับไม่มีหน่วยงานไหนบอกว่าไม่พร้อมครับพร้อมไม่เดือดร้อน แต่เบื้องหลังครับมาด้วยคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนที่ต้อง รื้อโรงเรียนไปแล้วเพื่อจะสร้างแต่งบก็หายไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็งบเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุข โรงพยาบาล หลายแห่งครับ พี่น้องประชาชนต่อสู้ดิ้นรนมาแล้วโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน กว่าล้านเนี่ยครับแล้วไหนเราบอกว่าเราจะสู้โควิดล่ะครับ แต่ก็ต้องตัดกลับเข้ามาเพราะมติคณะรัฐมนตรีวันที่เจ็ดครับ หน่วยงานหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้ งบ อบรมเกี่ยวกับเรื่องโอท็อปครับไม่น่าเชื่อ ส่งเสริมพี่น้องประชาชนตรงๆเรื่องเศรษฐกิจ แม้แต่ งบที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ ก็ยังต้องตัดคืน เพราะติดเงื่อนไข มติครม.วันที่เจ็ดเมษายน ท่านจะเห็นนะครับว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านเนี่ยกลับเข้ามา ด้วยข้อผิดพลาด ของมติครม.งบเหล่านี้หน่วยราชการพี่น้องประชาชนนะครับ ต้องรอโอกาสอีกไม่ทราบกี่ปี ถามแล้วครับ งบประมาณปีหกสี่ไม่สามารถชดเชยได้โครงการที่ต้องกลับคืนมาเพราะทำไม่ทันหกห้าไม่ทราบจะได้ไหม แล้ว อยากเรียนในที่ประชุมนะครับว่า งบ จัดซื้ออาวุธไม่เคยกลับคืนมาเลย แม้แต่ งบก่อสร้างอาคาร ของในกองทัพ แต่ละที่นะครับเกือบพันล้านบาท ก็ยังดำเนินการอยู่ ตัดคืนมาให้เพียงบางส่วน ที่ในสมาชิกได้นำเรียนนะครับว่า คืนมาเฉพาะเงินดาว ก็คือคืนมาแค่นิดหน่อยให้มันครบ สิบเปอร์เซ็นต์ โครงการดำเนินการอยู่ สิ่งเหล่านี้นะครับจะชี้ให้เห็นนะครับว่า วันนี้ งบที่เรา เห็นพ้องต้องกัน หน่วยงานที่มาชี้แจงทุกๆหน่วยงานนะครับบอกว่ายินดีครับเรื่องโควิด เพราะถือว่าเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่รุนแรงร้ายแรง เอาเงินเหล่านี้เพื่อไปซับน้ำตาพี่น้องประชาชนจากโควิด หน่วยงานยินดีแล้วก็จะไปแก้ปัญหา วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าการลง ตัดเงินเข้ามาเนี่ยครับโดยไม่ดูให้รอบครอบ สร้างปัญหาอีกใหญ่หลวงครับ บนคราบน้ำตาพี่น้องประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับที่เรายังเป็นห่วงครับ แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้านนี้ มาอยู่งบกลาง คำว่างบกลางนะครับ เปิดกว้างอย่างท่านทราบ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีอำนาจสั่งจ่ายนะครับในภาวะฉุกเฉินและจำเป็น กรรมาธิการเองนะครับพยายามนะครับว่าเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางที่หน่วยงานนะครับ ตัดงบมาให้ทั้งคราบน้ำตาอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราใส่เพิ่มเติมได้ไหมว่า ให้ใช้ นะครับ งบฉุกเฉินเนี่ย มาเรื่องโควิด นะครับเป็นหลักได้ไหม ก็ไม่ได้ปิดนะครับว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องภัยแล้งเรื่อง น้ำท่วมเรื่องภาวะฉุกเฉินอื่นนะครับรัฐบาลก็ยังใช้ได้อยู่แต่ ด้วยเจตนาของการโอนพรบฉบับนี้นะครับว่าให้เน้นเรื่องโควิดไหม ก็ไม่สามารถใส่ได้ สิ่งเหล่านี้นะครับผมถึงบอกว่าวันนี้ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับก็ขอนำข้อมูล มาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยแล้วก็มานำแจ้งให้สมาชิกนี่ครับได้พิจารณาด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับ งบ แปดหมื่นแปดพัน ล้านที่จะไปอยู่ในงบกลางและอำนาจหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ใช้ ประเด็นที่หนึ่งครับ แปดหมื่นแปดพัน ล้าน ถ้า สถานการณ์โควิดดีขึ้น ไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่มาก แต่งบ แปดหมื่นแปดพัน ล้านนี้กลับเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นซึ่งไม่จำเป็น ท่านเห็นนะครับว่างบกลางเมื่อปีที่ผ่านๆมานะครับ ท่านนายกเองนั้นสามารถเอาไปซื้ออาวุธได้ สามารถเอาไปใช้เรื่องอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเราทราบกันดีครับสภาแห่งนี้ เราไม่ต้องโกหกกัน สามารถเอาไปใช้ในเรื่องการเมืองได้ แต่ ถ้าท่านไม่ได้เอาไปใช้โควิดเป็นหลัก จะเป็นตราบาปของสภาแห่งนี้ไปตลอด และก็จะเป็นตราบาปแก่พี่น้องประชาชน ที่ต้องขาดโอกาสงบประมาณที่โอนกลับคืนมาทั้งคราบน้ำตา แล้วจะสร้างปัญหาให้หน่วยงาน นะครับที่จะต้องไปหางบประมาณนะครับเข้าไปทดแทน ดังที่กล่าวมาแต่ต้น หกสี่ไม่มีทางหกห้าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมฝากนะครับที่ประธานแห่งนี้ว่ากรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับก็ขอใช้ สภาแห่งนี้ นำเรียนข้อมูล แล้วก็ขอย้ำนะครับว่า แปดหมื่นแปดพัน ล้านนี้ ต้องใช้เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดให้มากที่สุด อย่าเอาไปใช้ในประเด็นอื่นครับจะได้ ซับน้ำตาให้พี่น้องประชาชนซับน้ำตาให้หน่วยงานที่มาชี้แจงนะครับต้องตัดด้วยความระทมขมขื่นนะครับแล้วก็ต้องแบกภาระของพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ